โชคๆ มันๆ
ขายน้ำปั่นก็ให้ได้ร่ำๆ รวยๆ
ลอตเตอรี่ก็ให้ขายดิบขายดี ให้มีโชคมีลาภ ถูกรางวัลที่ 1 ถูกรางวัลที่ 1 นี่กลับมาทำบุญนำอีกครับ ทำบุญใหญ่ โอ้ ทางนี้มันจะเป็นห้อง เป็นห้อง เป็นอันนี้ทะลุกันได้เลยครับ
อยู่เนาะ คล้ายๆ ว่า
มาหลายปีก็บ่แวะจักเทื่อ มาจน
บุญพาวาสนาฮอดแล้วได้มากราบมาไหว้
ตรงๆ ตึง
นี่เต็มกระเป๋าอุ้งตุงแล้วของเฮาพี่นะ
ตัวคือบ่อันนั้นเลย
ฮะ
อ้ากระเป๋าใส่
อ้าใส่เลยนี่นะ อ้าอะไรนี่ นี่ อ้า
เฮงๆ มันๆ ครับ รวยๆ รวยๆ
กระเป๋าบ่ได้เอามากับผู้เด้อ
เอานำกันนี่นะ
กระเป๋ากางเกงก็ได้
ไปนำกัน
มาผู้ใดมานำกันก็ไปแบ่งปันกันเด้อ
ปวดเขาก็นะ
ไป
แบ่งปันกัน แบ่งปันกัน
โอ้ ทางนี้สิเป็นถ้ำ
มานำกันก็มีโชคนำกันนี่นะ
ทางนี้
เป็นห้อง เป็นห้องอยู่เนาะ
ทางนี้ก็สิมีห้องมีถ้ำดีครับ ในทางที่เพิ่นอนุญาตให้ไป ไปทางนี้ครับ
ทั่วถึงนะครับ เบิ่งจากการหายใจยังสะดวก มันห้องโถงใหญ่ มันจะมีไฟส่องตลอดเส้นทาง ย่างบิด
ไปดอนนี่บ่นี่
ไปทางไหนล่ะ นี่นำสายไฟถึงหัว สายไฟขาวๆ
ครับผม ระวังเศษหินซ้ายมือข้างหน้าตรงนี้นะครับ ค่อยๆ เดินระวังนะครับ
คือได้ยินแต่เพิ่นเว้าอยู่ทางพี้
ระวังมือ
ฮอดพุ้นแล้วบ่ครับ
เออ หัวต่ำ
หลอดไปนี่บ่ได้บ่ ระวังหัวนะครับเด้อ ข้างหลัง ระวังหัวต่ำนะครับ โอ้ มัน โอ้ มันสิเป็นถ้ำเป็นทางลอดมาเลยครับ
โอ้โหครับ ออกมาได้มาผจญภัยแล้วถือว่าสุดยอด
เป็นถ้ำไปเลยครับ ผู้ใดอยากมาเที่ยวมาสัมผัส มาลองมาผจญภัยมาได้เด้อครับ อยู่ที่วัด
อิหยังนี่
เขาเรียกว่าถ้ำเพียงดินนะครับหม่องนี้
ถ้ำเพียงดินเนาะ
ถ้ำดินเพียง
ถ้ำเพียงดิน
โอ้ ทางนั้นก็จะมีทางไปอีกครับ แต่ว่าเป็นทางที่ไปครับ
นี่หินนะ หินก้อนใหญ่น่ากินมากเลย
โอ้ นานๆ ที่ช่องเจเลียสิมีคลิปเด็ดๆ แบบนี้ให้ไปเบิ่ง
เอาไปดูบ่
ระวังเด้อ มุก ระวังเด้อ
โอ้
สุดยอดเลย ผจญภัยขนาดเลย
จะบอกกับพี่หน่อยบ่กล้าเข้ามา
วาสนาหลายเนาะ ได้มาผจญภัยนำกันเนาะ
ว้าว
บุญนำพาวาสนามาส่ง
บ่ มื้อนี้มันยากอยู่
เหงื่อเริ่มซึมเลย
เอาเรื่องเลยนะ อากาศร้อน
สำหรับผู้ใดที่อยากมาเที่ยวแล้วย้านหายใจบ่ออก บ่ต้องห่วงครับ อากาศเพียงพอครับ ออกซิเจนเพียงพอ เข้ามาสัมผัสเบิ่งได้เลยครับ
มาเที่ยวเนาะ
รับรองว่าออกซิเจนเพียงพอครับ บ่ต้องย้านหายใจบ่ออก นอกจากผู้ที่สิมีโรคประจำตัวเด้อครับเด้อ อย่างเช่นโรคหอบหืดนี่ก็บ่แนะนำให้เข้ามาครับ
20 ถึง 30 นาทีนะครับ
มันมีแมงมุมเด้อ เข้ามาเด้อ มาเด้อ เร็วเร็วเร็ว
ระยะทาง 200 เมตร
แมงมุมเด้อ ทางข้าง ทางนั้นซ้ายมือ
ระวังเด้อมุก ซ้าย เวลามีแมงมุม ระวัง ระวังนะครับ อย่าจับหั้นจับนี่เด้อ อยู่ไสล่ะ
เห็นไปทางก้นโตใช่ไหม
ไปแล้วล่ะมา
โอ้ย มันบอกว่าใช่ เขาคือว่าลูกหลานเขาสิออก
โอ้ย
แล้วเราก็ได้มาเรื่อง
โอ้ย ถ่ายเขามาเองนี่ หาทางออกบ่พ้อแน่นอนครับ
นี่มันสอดหากันเลย
ถ้าเขามา
ไฟส่อง
ถ้าให้เขามาผู้เดียวนี่หาทางออกบ่พ้อแน่นอนครับ
แม่น
เพราะว่ามันเป็นคือเขาวงกตนี่ครับ ทะลุหากันได้เบิดครับ
นำเส้นสายไฟ เส้นไฟขาว
ถ้าบ่มีไกด์นำนี่คือย้านหลงอยู่ดอกครับ เพราะว่ามันสิเป็นทางทะลุหากันเบิด
หลงทาง
หลงแน่นอน
หลายเส้นทาง
ไฟ
ลงไปนี่ ทางไปทางมา บ่ได้หาผู้เดียว
มีน้ำเด้อ
นี่หัวนี่หัว
แม่นมุกระวังเด้อ
น้ำ
คอยเด้
ระวังขี้ไคลน้ำด้วย นี่ระวังหัวแตะเลย
ระวังหัวตำ หัวตำ ระวังหัวตำแล้วหินเพิ่นแตกเลย โอ้ ทางนี้มีถ้ำไว้ครับ
ใกล้สิฮอดทางออกแล้วครับผม
บ่ทันได้ใกล้ง่ายเด้อ
แม่นบ่ครับ ประมาณ 200 เมตรนะครับ ระยะทางประมาณ 200 เมตร
ได้บ่ 50 หรือบ่
200 เมตร
จะใช้เวลาอยู่ในถ้ำประมาณ 20 ถึง 30 นาทีครับ
เสื้ออะไร
เหงื่อเริ่มซึมแล้วครับ เริ่มฮ้อนแล้ว
โอ้ คนไปค่ะ
เป็นไงเนาะทางหน้า
ครับผม สำหรับห้องทางด้านซ้ายมือของทุกท่านนะครับ อยู่นี้นะครับผมก็เป็นห้องโถงห้องที่ 4 นะครับ เรียกว่าห้องตำหนักธิดานาคราชนะครับ หรือว่าเป็นห้องลูกสาวของพ่อปู่แม่ย่านั่นเองนะครับผม ซึ่งภายในห้องนี้นะครับก็เห็นกันเป็นสี่ห้องโถงเล็กๆนะครับ มีธิดาอยู่ทั้งสี่ห้องนั่นเองนะครับ ทุกท่านสังเกตความพิเศษของห้องนี้นะครับผม พื้นจะเรียบสะอาดอยู่ตลอดเวลา เหมือนกับว่ามีคนนะครับมาทำความสะอาดไว้นั่นเองนะครับ แต่ที่จริงแล้วนะครับไม่มีใครมาทำความสะอาดกับห้องนี้เลยนะครับผม ซึ่งเขาเชื่อว่าเป็นรอยเลื้อยธิดานาคราชนะครับ ที่ท่านเลื้อยเข้าเลื้อยออกอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับ ขออนุญาตหน่อยนะครับ
ถ่ายภาพเด้อ ที่ระลึกครับ
โซ่เด้อ
สะอาดสะอาดคือเพิ่นว่าตัวนั้นเนาะ
ครับผม แล้วก็ตอนนี้เห็นข้างล่าง
มีคนมากวาด
อยู่นี้นะครับผมก็เป็นที่ห้านะครับ เขาเรียกว่าช้างสามเศียรหรือว่าช้างเอราวัณ
เอ้า
ซึ่งจะให้นักท่องเที่ยวนะครับนอนราบไปกับพื้นทางด้านซ้ายมือทางนี้นั่นเองนะครับ
โอ้ย คือสิได้นอนราบเนาะ บาดนี้เนาะ
ควรว่าจะรอดไม่ได้นะครับ เพราะว่า
เฮ้ย ไหนได้นี่
130 กิโลกรัม ก็เคยนอนราบข้ามผ่านไปแล้วนะครับ
แจ้งงาม
แค่นักท่องเที่ยวนะครับ
มันสวยว่ะ
อธิษฐานขอรอดนะครับ ขออนุญาตให้
โอ้ย สวยแท้ว่ะ
ไปแล้วนะครับ จะได้
สวย สวย สวย
ขออนุญาตเด้อ
พบเจอความสุขความเจริญรุ่งเรืองนั่นเองนะครับ
สาธุ
เห็นไหม
เอ๊ะ แกมันจ่อกันบ่ได้
นี่ พญามาศคือไปอัดไว้
ไผสิเข้าก่อน
ตายคือสิได้รอดเนาะบัดนี้
ขาสักคน
สิได้รอดท้องช้างเด้อครับ บาดนี้ครับ ต้อง เพิ่นว่าคนอ้วน 130 โลก็ยังรอดได้เลย
มีหม่องแคบอีกแล้วครับ ผมสิไปได้บ่เนาะบาดนี้
<laughs>
เบิ่งครับ ทางสิได้เข้าไป ทางสิได้เข้าไปครับ
ไปก่อนก็ได้ครับ
สิได้เมีบคานเข้าไปนะครับ บาดนี้ เบิ่งครับผม โอ้โห โอ้โห เอ้า ฮอดคิวแล้วครับ ไปบาดนี้